ถ้าบอกเมียเนี่ยน่าจะถีบเดี๋ยวนี้เลย
กูนะ กูจะลาออกจากการเป็นตลกพวกมึงเนี่ย
ใบขึ้นมาลูกนี่ไงนี่ไงพ่อโจ๊ะนี่ไงพ่อจ๊ะพ่อโจ๊ะพ่อจ๊ะพ่อโจ๊ะพ่อจ๊ะพ่อโจ๊ะพ่อจ๊ะ
อ่ะ
ติ้งเถงติ้งฉ่าง
หายไปจนได้มึงเนี่ย
ปัญญาอ่อนฮะ มันใช่เวลามาเล่นไหม
ครับ ลองเรียกมันดิ
ลูกกูจะฆ่ากันเพราะลูกมึงเนี่ย
หน่อย
ขึ้นมาสักที
ไปแม่
รับรางวัลอยู่นั่นแหละฮะจะให้อะไรกันนักหนา
อ้าว
อ้าว
โอ้ ไป
นี่พ่อโจ๊ะพ่อจ๊ะนะลูก
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
อ้าวต้องลงไปทำไมอ่ะ
ไงมึงอ่ะ เฮ้ย เนี่ย
เออ
แล้วลงมาเขาก็ให้รางวัลเนี่ย
เออ
อ่ะ
มันก็ช้า
ลงไปก็ได้รางวัลกันหมดเลย
ถ่ายรูปอีกต่างหากเนี่ยลงมาใครอ่ะพี่แป้งฝรั่งเศสไหนอีกลงมาก็ได้ตังค์ไม่วะทำไมกูเงียบกิ๊บเลยวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
นู่นไงนู่นไงนู่นไงเบลว่าไง
นะฮะ
อ่า
ได้
นั่นนะฮะ
ไหนอ่ะ
ตรงกลางเนี่ย
เออของสอน
ได้เปล่ายังได้ยังไงส่งข่าวด้วยกูลงไปครึ่งขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา ไอ้ใบ ทำไมแล้วลูกทำไมยังนิ่งอยู่แล้วลูก
นั่นไงเบลนะเบลข้างหน้า
จริงไหมเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไง
อ่ะ
ขึ้น
เดี๋ยว จะทำอะไร ใจเย็นมึงค่อยๆ
ล้างเท้า สมมุติว่าด้านล่างเนี่ยคือน้ำ
ครับ อืมขอบคุณครับ
และผู้ชมเป็นผลไม้อะไรวะเนี่ย
ล้างเท้าเลย จะไปหาพืชผลไง
ขอบคุณครับ มึงยังไงล่ะไอ้ใบ
และไปตรงพี่แป้งเขาทำไม
โอ้โห จะไม่พูดจะรู้ไหมเนี่ย เอาครับขอบคุณครับ
คนเรา ลิเกนี่จะไปถือตัวมันต้องใกล้ชิดกับคนดู
นี่มึงจะลงไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
อ่ะมาเขาเรียกแล้วอีอ่ะ
อ้าวโอ้ยพี่ผมก็เกรงใจ แล้วมึงลงไปกันหมดมันก็ช้า
เอ้ยเดี๋ยวกูก็ขึ้นกันแล้ว
แล้วลงไปเขาก็ให้พี่ช้ากันนะเด็ก
เฮ้ยที่เขาบอก เขาบอกว่าหมดแล้ว
หัวเราะ
ไอ้บ้า